สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News ประจำวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ค่ะ พบกับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว Boon News ค่ะ ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสด Boon News ได้ทางช่องทางของ Zoom ค่ะ ไปที่ zoom072.com/od/5 Meeting ID 983 801 73199 Passcode 072 ค่ะ โดยจะเปิดห้องในเวลา 13:45 น.ค่ะ และรับชมในเวลา 14 น.ถึง 15 น.ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถติดตามรับชมย้อนหลังและถ่ายทอดสดนะคะ ได้ทางช่องทางของ Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 น.อีกด้วยค่ะ และคุณผู้ชมคะก่อนที่ทุกท่านนะคะจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ Boon News ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยมาฝากแฟนๆรายการทุกท่านค่ะ ค่ะเป็นทบทวนโอวาทนะคะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ กับบทที่ว่า เป็นคนซื่อตรง จะปรารถนาดีกับใคร ก็ให้ปรารถนาดีอย่างแท้จริง อยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆ ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่แสร้งทำหรือมีมายา ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีขู่กับใครทั้งสิ้น ให้อภัยก็ให้อภัยกันจริงๆ เจอหน้าเขาก็พูดกับเขาก่อนได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเขาก่อนได้ นี่คือเมตตาธรรมที่เราจะต้องปลูกเข้ามาในใจของเรา ค่ะก็เป็นโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ ที่ท่านได้ให้ไว้ค่ะเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2531 ค่ะ ค่ะก็ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจค่ะ ให้กับคุณผู้ชม Boon News ทุกท่านนะคะ ได้รักษาสุขภาพร่างกายของเราค่ะ ให้แข็งแรงค่ะ และอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพใจของเรานะคะ ให้เข้มแข็งมีกำลังใจ ให้สดชื่นแจ่มใสไปด้วยนะคะ ด้วยการทำทานรักษาศีล นั่งสมาธิ สวดธรรมจักรค่ะ แล้วก็ดูรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมจิตใจผ่องใสอย่างรายการ Boon News ค่ะ ค่ะ และเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คุณผู้ชมคะ ไปกันที่ข่าวของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถได้โปรดให้ผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัล สาวอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปี 2564 ค่ะ เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดให้นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบรางวัล เสาอโศกผู้นำศีลธรรม ณ หอประชุม มวก. 48 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ในพระสังฆราชูปถัมภ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาจัดขึ้น เพื่อมอบแก่บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ ด้านศาสนา สังคม และประเทศชาติทุกสาขาอาชีพ ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้เป็นต้นแบบอุทิศตน อันเป็นแบบอย่างที่ดี โดยรางวัลเสาอโศกมีขึ้นภายใต้แนวคิดว่า เสาอโศกเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ก็ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักของพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนา ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ไพศาลยิ่งขึ้นไปค่ะ ซึ่งได้คัดเลือกผู้ที่มีผลงานดีเด่น สนับสนุนกิจการทางพระพุทธศาสนาในด้าน ส่งเสริม เผยแผ่ อุปถัมภ์ คุ้มครอง พิทักษ์ และปกป้องพระพุทธศาสนา ทั้งในและต่างประเทศ เข้ารับรางวัลจำนวน 112 รายค่ะ เป็นพระภิกษุจำนวน 47 รูป และฆราวาส 65 คนค่ะ โดยพระวิเทศภาวนาจารย์วิ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา และพระศรีหราชสมาจารมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา วัดพระนารายณ์มหาราช เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมในงานวันนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ได้เข้า มารับเสาอโศกผู้นำศีลธรรมร่วมกับหมู่คณะ พระภิกษุและก็ญาติโยมผู้ที่มี ที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการเพื่อ รับเสาอโศกผู้นำศีลธรรมเป็นต้นแบบนะก็ถือว่าวันนี้ได้มีความดีใจที่ ได้รับแม้จะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็น แรงจูงใจให้คนที่ทำงานนะหลังจากที่เราได้ ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะ ผลงานต่างๆทำให้คณะกรรมการได้เห็น ถึงผลงานที่ปรากฏขึ้นแล้วก็ผ่านการคัดเลือก ให้มารับ เสาอโศกผู้นำศีลธรรมก็ถือว่ารางวัลนี้เป็น ความสำเร็จนะในผลงานแล้วก็ฝากให้ญาติโยมที่เป็นชาวพุทธทุกคน ขอฝากเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลมาฆบูชาว่า รางวัลนี้มอบให้ทุกท่านในผู้ที่ทำคุณงามความดีตามรอย ตรัสของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งให้ เว้นจากการทำบาปทั้งปวงนะสองก็คือการสร้างสรรค์คุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นดีส่วนตนหรือดีส่วนรวมก็ต้องสร้างและที่สามก็คือต้องพยายามชำระจิตของเรานะให้เกิดความขาวรอบให้สะอาดหมดจด นะในมาฆบูชาจึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเราไม่ทำบาปทั้งปวงทำความดีแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์ก็ขอเจริญพร
ค่ะก็ขอกราบมุทิตาจิตนะคะกับคณะสงฆ์ค่ะทั้งเป็นพระภิกษุ 47 รูปนะคะและฆราวาส 65 คนค่ะที่ได้รับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปี 2564 ค่ะและขอขอบพระคุณภาพข่าวนะคะจากข่าวพระราชสำนักด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปกันที่ข่าวต่อไปค่ะทางวัดพระธรรมกายนะคะได้จัดพิธีถวายสังฆทาน 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 18 ครั้งที่ 157 ค่ะพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ประจำปีที่ 15 นะคะครั้งที่ 122 และพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนแบบออนไลน์ค่ะ เมื่อช่วงสายของวันที่ 19 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีถวายสังฆทาน
ประธานสงฆ์
323วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่
พระครูสิริ ออนไลน์ขณะนี้
18 ครั้งที่
ที่ 7 พระองค์ท่านได้
157 พิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยค
ให้กำเนิด
รูใต้ปีที่
กับเพื่อนร่วมโลกทุกท่าน
15 ครั้งที่
ที่
122 และพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนออนไลน์
สงบ
โดยถ่ายทอดสดจากศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำ
ปราศจากเพศภัย การ รักษาคำสอน
จังหวัดสงขลา
ครั้ง
และห้องสัมมนา SPD สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายในส่วนของพิธีกรรมจากห้อง
ที่จะส่งต่อไปยัง
SPD ได้กราบอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์กล่าวเปิดใจถึงพุทธบุตรผู้หยัดสู้และคณะครูผู้มีหัวใจเสียสละก่อนที่จะประกอบพิธีกรรมไปพร้อมๆกันกับศูนย์กลางพิธีณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระ ราชวรเวทีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเป็นประธานสงฆ์และได้รับเกียรติจากนายสุรัตน์ลายจันทร์นายอำเภอบางกล่ำผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยเริ่มด้วยพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้แต่แด่คณะครูค่ะโดยมอบแก่คณะครูณศูนย์ปฏิบัติธรรมบางกล่ำจังหวัดสงขลา และวัดในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส จากนั้นเป็นการประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน จากเหตุการณ์ความไม่สงบ โดยกราบนิมนต์คณะสงฆ์9รูป สวดมาติกา ก่อนที่ประธานฝ่ายฆราวาสและคณะเจ้าภาพ9ท่าน จะได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล ส่วนพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัด ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 18 ครั้งที่ 157 คณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรบุญชัย เบญจรงคกุล กล่าวคำก่อนถวายจตุปัจจัยทยธรรม พร้อมทั้งกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรม ส่วนกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร พร้อมด้วยกัลยาณมิตรสวนี หิรัญยศิริ นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ทางด้านกัลยาณมิตรโซเฟีย อึงชุนฮวา นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชเป็นภาษาบาลี ส่วนเด็กชายเองกัวโจ นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชเป็นภาษาอังกฤษ และกัลยาณมิตรตันเทียเหลียน นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชเป็นภาษาจีน ทางด้านกัลยาณมิตรกันทิมา ชมามหัทนานำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชเป็นภาษาไทย และกัลยาณมิตรธนาพร พรสุขสว่าง นำกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ จากนั้นเป็นการประกอบพิธีถวายไทยธรรม โดยดร.ประกอบจิรกิติ ผู้แทนกัลยาณมิตรทั่วโลก นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่ประธานฝ่ายฆราวาสและคณะเจ้าภาพ จะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในช่วงท้ายของพิธีกรรม ผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งกล่าวอนุโมทนาบุญ และกล่าวชื่นชม การจัดพิธีถวายสังฆทาน 323 วัด รวมถึงพิธีมอบกองทุน หนุนแรงใจช่วยครูใต้ ที่ช่วยสงเคราะห์คณะสงฆ์คุณครู รวมถึงชาวพุทธภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ด้วยหลักสังคหวัตถุ 4 ประการ ซึ่งเป็นการล้อมรวมชาวพุทธในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน คณะสงฆ์มีกำลังใจในการรักษาพระพุทธศาสนา มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นไปเพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาสืบไปค่ะ และช่วงนี้เราไปรับฟังสัมโมทนียกถาบางส่วนกันค่ะ
ตั้งแต่พุทธศักราช 2547 ชาวพุทธในพื้นที่ ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความไม่สงบ นะที่เกิดขึ้นทางวัดพระธรรมกาย โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยได้ตระหนักเห็นถึงความลำบาก นะของชาวพุทธโดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับผลกระทบ นะจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะที่เกิดขึ้น จึงได้จัดโครงการถวายสังฆทาน 323 วัดเพื่อเป็นการสร้างขวัญ และให้กำลังใจ แด่พระภิกษุ และก็ชาวพุทธในพื้นที่ถือว่าจัดอยู่ในหลักของการสงเคราะห์ เพราะการสงเคราะห์ถือว่าเป็นการ รวมหลอม ให้ทุกคนทุกฝ่ายมีน้ำจิตน้ำใจ เป็นหนึ่งเดียวกันแก่พระภิกษุแก่วัดในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ตลอดจนถึงครู ซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญอีกฝ่ายหนึ่งที่ได้เสียสละในการทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในทางพระพุทธศาสนามีหลักธรรมอยู่ประการหนึ่งก็คือหลักสังฆวัตถุ4ประการประการแรกก็คือทาน แปลว่าการให้เพื่อเป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้แก่พระสงฆ์เพื่อเป็นการหลอมรวมจิตใจของชาวพุทธซึ่งมีพระสงฆ์ที่ได้ทำงานเสียสละในการที่จะรักษาพระพุทธศาสนาในพื้นที่เป็นการรวมหลอมพระสงฆ์และก็ชาวพุทธให้เป็นหนึ่งเดียวกันประการที่สองนั้นก็คือปิยวาจา ก็คือการพูดด้วยความไพเราะ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมชโยได้แจ้งข่าวให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลก เพื่อที่จะช่วยเหลือสงเคราะห์พระภิกษุ และก็ครูชาวพุทธที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ส่วนประการที่สามนั้นเรียกว่าอัตถจริยาแปลว่าการช่วยเหลือกันชาวพุทธทั่วโลก ก็ได้ส่งแรงกายแรงใจช่วยเหลือ ชาวพุทธในพื้นที่4จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่อง ด้วยดีเสมอมา ส่วนประการที่สี่เรียกว่าสมานัตตตา แปลว่าการเป็นผู้ที่เป็นผู้เสมอต้นเสมอปลาย การจัดกิจกรรมถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของวัดพระธรรมกาย โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ปีนี้เป็นปีที่ 18 ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ ฉะนั้นการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ก็เป็นการบ่งบอกให้ถึงความตั้งใจ ความหนักแน่นของวัดพระธรรมกาย ที่ต้องการที่จะช่วยเหลือ ที่ต้องการที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับพระภิกษุ ให้กับวัด ให้กับครูที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อที่จะมีขวัญมีกำลังใจในการที่จะรักษาพระพุทธศาสนาในการทำหน้าที่ของชาวพุทธเพื่อความมั่นคง ของพระพุทธศาสนา สืบต่อไป
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะเจ้าภาพค่ะรวมถึงกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะที่ได้ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะสาธุค่ะ ค่ะและเราเดี๋ยวไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวสวรรค์จังหวัดราชบุรีค่ะได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างสุขภิมานค่ะ โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวสวรรค์จังหวัดราชบุรีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างสุขภิมานซึ่งคณะประธานเอกกิติมศักดิ์ค่ะประกอบด้วยกัลยาณมิตรจารุวรรณเอี่ยมสันติไพศาลกัลยาณมิตรลีลาวดีอนุสรณ์สถิตกัลยาณมิตรเบญจวรรณสุนทรอมรรัตน์กัลยาณมิตรธิดาทองพร้อมกัลยาณมิตรปัจจัยตรีสารและคณะกลุ่มลาดพร้าวโดยภายในงาน พิธีก่อนประกอบพิธีทอดผ้าป่าค่ะทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันจากนั้นคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าพิธีกล่าวคำถวายสร้างสุขภิมานพิธีกล่าวคำถวายเสนาสนะพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรมพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนที่ผู้มีบุญจะได้น้อมนำต้นผ้าป่าและผ้าไตรจีวรถวายแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้เป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญจะเห็นได้ว่าไม่ว่าสถานการณ์รอบด้านจะเป็นอย่างไรการสร้างบารมีของผู้มีบุญได้เดินหน้าสั่งสมบุญสร้างบารมีกันอย่างอันเลิศเบิกบานเข้มข้นตลอดต่อเนื่องและมีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์ทำทานฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อใช้ในการขยายงานพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวสวรรค์จังหวัดราชบุรีค่ะสาธุค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นค่ะก็ได้จัดพิธีจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยและพิธีเวียนประทักษิณเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธพร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ณหอฉันคุณยายและร่วมกันปฏิบัติธรรมพร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลกผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีกัลยาณมิตรยุพินคำล่าเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุโดยมีกัลยาณมิตรพัชราชิมิสุและกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกตเป็นผู้อัญเชิญถวาย พร้อมกันนี้ก็ได้ประกอบพิธีอัญเชิญรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่ทุกท่านจะได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในเวลา 14 นาฬิกาเป็นพิธีจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยโดยมีคณะเจ้าภาพจุดโคมาคะประทีปเอกได้แก่กัลยาณมิตรศรีสวัยการเกตและกัลยาณมิตรเกสรอากิบะ ส่วนคณะเจ้าภาพจุดโคมาคะประทีปรองคือกัลยาณมิตรศิริลักษณ์ขวางทากัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะกัลยาณมิตรสุดใจเทสึกะกัลยาณมิตรยุพินคำล่าและกัลยาณมิตรรวิวรรณเวสกุลจากนั้นเป็นพิธีเวียนประทักษิณ สำหรับภาคค่ำได้ร่วมประกอบพิธีพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยในช่วงจุดประทีปคณะสงฆ์ได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพขึ้นจุดประทีปโคมเอกส่วนกัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะได้จุดประทีปโคมรองและในโอกาสนี้ทุกท่านยังได้ร่วมเดินเวียนประทักษิณ3รอบพร้อมกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาด้วยค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นค่ะสาธุ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะที่วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นค่ะก็ได้จัดพิธีจุดโคมมาฆประทีปเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญอาราธนาศีลห้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายโคมมาฆประทีปโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจีรนาฮาเซกาวาจากนั้นพระมหาดร.ชัดพงศ์กตบุญโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะท่านประธานสงฆ์ได้เป็นผู้แทนประกอบพิธีจุดโคมมาฆประทีปพร้อมทั้งนำเวียนประทักษิณรอบพระเจดีย์แก้วจำลองตามด้วยคณะประธานเอกก็ได้จุดประทีปโคมเอกส่งต่อแก่สาธุชนทุกท่านเพื่อร่วมกันจุดโคมมาฆประทีปถวายเป็นพุทธบูชาทำให้พื้นที่เกิดความสว่างไสวไปด้วยแสงเทียนที่ทุกท่านได้พร้อมใจกันจุดค่ะ ซึ่งการจุดประทีปในครั้งนี้นะคะก็เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยความเคารพศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำทุกท่านอธิษฐานจิตพร้อมถ่ายรูปร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะที่วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีผังรายการที่น่าสนใจที่ผ่านระบบ Zoom ค่ะจะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อที่จะได้ร่วมพิธีกรรมผ่านซูมกันค่ะและในเวลา 17:30 น.ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะ ในเวลา 18:30 น.ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะได้ร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยรับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะ และรายการทั้งหมดนี้นะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีที่ไหนติด Top 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับ 1 แก้วภูธร 8 อันดับ 2 นครหลวง 10 อันดับ 3 นครหลวง 1 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 8 อันดับ 6 นครหลวง 5 อันดับ 7 นครหลวง 12 อันดับ 8 นครหลวง 3 อันดับ 9 นครหลวง 9 และอันดับ 10 นครหลวง 17 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับ 2 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ 3 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 4 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 5 จังหวัดนครราชสีมา อันดับ 6 จังหวัดสุรินทร์ อันดับ 7 จังหวัดเลย อันดับ 8 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 9 จังหวัดมหาสารคาม และอันดับ 10 จังหวัดอ่างทองค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆท่านค่ะที่ได้สวดธรรมจักรนะคะกับทุกๆจบทุกๆความปลื้มเลยค่ะ สาธุค่ะ และเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ข่าวแรกนะคะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ ร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด 4,200 ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดด้วยนะคะ และข่าวประชาสัมพันธ์ต่อมาค่ะ ขอเชิญชวนร่วมพิธีถวายภัตตาหาร และปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล ถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านทางสถานี GBN และ www.zoom072.com ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ 094-491-3316 และ 097-169-6455 ค่ะและข่าวต่อมานะคะขอเชิญชวนเยาวชนชายอายุระหว่าง 11-13 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการหน่อแก้วปริญญาธรรมรุ่นที่ 10 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ สามารถสมัครออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Line ID SMNPALI หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 095-291-8594 และ 083-299-2881 ค่ะ และข่าวต่อมานะคะขอเชิญชวนน้องๆเข้าร่วมโครงการ Super Kids Online Season 2 ค่ะเป็นสมาธิฝึกผ่านความสนุกสนานได้สำหรับหนูน้อยคนเก่งและดีซึ่งจะได้รับความรู้ความสนุกสนานและยังได้รับของรางวัลมากมายค่ะโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะรวม 15 ครั้งท่านใดนะคะสนใจเข้าร่วมโครงการค่ะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 095-738-0072 และ 094-596-6245 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ได้นะคะในวันจันทร์เวลา 14 น.10 ถึง 15 น.ค่ะโดยทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ zoom072.com/od/5 Meeting ID 983 801 73199 และ Passcode 072 และยังสามารถดูทบทวนใน YouTube ช่องข่าว Boon News และทาง Facebook Boon News ค่ะนอกจากนี้นะคะยังสามารถรับชมได้ทางสถานี GBN ในเวลา 17 น.อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว Boon News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ